กับคลิปพัฒนาตัวเองก่อนที่จะพัฒนาตัวเองต้องเข้าใจตัวเองก่อน อัลฟ่า เบต้า ซิกม่า เกิดเป็นผู้นำ ดีครับผมเหมาะสมครับท่านและอินดี้ คนไทยนิยามว่าอินดี้ครับถ้าคุณชินกับการถูกคาดหวังหรือคนที่ทำงานด้วยเขาชินนั่นคือเขาเป็นผู้นำโดยธรรมชาติครับเบต้าเนี่ย จะสามารถเป็นได้ทั้งอัลฟาและก็ซิกม่าในอนาคตทุกคนเคยผ่านการเป็นเบต้ามาก่อนนะครับ ไม่มีใครที่เกิดมาเป็นผู้นำเลยหรอกเกิดมาเราก็ต้องตามพ่อตามแม่แล้วพอถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องไปเป็นผู้นำถึงแม้ว่าไม่ใช่ที่ทำงานก็ต้องที่บ้าน ซิกม่านั้น ชินกับการถูกคาดหวังไหม มันทั้งชินและไม่ชิน มีก็ได้ไม่มีก็ได้ พวกอัลฟาเนี่ยจะใช้ของที่เป็นของแบรนด์ ต้องมีราคาต้องมียี่ห้อ เบต้าก็จะคล้ายๆกับอัลฟาแต่ซิกม่าคือเขาจะใช้ของโดยมีความหมาย อาจจะเป็นของที่มีแบรนด์หรือไม่มีแบรนด์ก็ได้ แต่เขารู้ว่าไอ้ของแบบนี้มันดียังไงมันเลยซื้อ อัลฟาซื้อเพราะว่าโอเคอื่นเวลามองเข้ามาแล้วมันรู้สึกแบบฟิน แต่ซิกม่าจะซื้อเพราะว่ากูฟิน <laughs> นะครับอัลฟาจะใช้ทีมงานและก็งบเยอะเพราะว่าอัลฟาเป็นผู้นำที่มาจากเบต้า คือยังไงคือเป็นผู้ตามมาก่อนแล้วก็ดูว่าตัวเมื่อก่อนเนี้ยตัวเองตามผู้นำแบบไหนอยู่อัลฟาคนนั้นเป็นคนยังไงเบต้าก็จะ ก๊อปมามันก็เป็นรุ่นต่อรุ่นอ่ะอันนี้คือเป็นรุ่นต่อรุ่นเพราะฉะนั้น ถ้าเขาไปเจอเคยทำงานกับคนที่ใช้งบเยอะใช้ทีมงานเยอะเบต้าก็จะจำอย่างนั้นไปแต่ถ้าเบต้าคนนี้ไปทำงานกับพวกซิกม่า พวกซิกม่าเป็นคนที่ ใช้คนน้อยหรือไม่ใช้เลยเพราะว่าซิกม่าจะสามารถ ค้นหาวิธีใหม่ๆหรือ มีวิธีแปลกๆทำให้ภารกิจเสร็จเหมือนกันสมมุติว่าให้ภารกิจมาเหมือนกัน ให้กับผู้นำคนหนึ่งเป็นแบบอัลฟาคนหนึ่งแบบซิกม่านะครับซิกม่าจะใช้ตังค์น้อยกว่า อัลฟาจะใช้ตังค์เยอะกว่าแต่ ไอซิกม่าเนี่ยอาจจะใช้เวลาเยอะกว่าเพราะเงินมันน้อยกว่าคนมันน้อยกว่าไงแต่สุดท้ายแล้ว ผลที่ได้เหมือนกันแล้วก็วิธีสังเกตง่ายๆคือเรื่องข้าวของใช้ส่วนตัว ถ้าชอบคนทำงานหรือว่าหัวหน้างานที่เปย์หน่อยนะครับให้ไปอยู่กับหัวหน้างานที่เป็นอัลฟา เพราะพวกนี้จะแบบซื้อใจลูกน้องคือแบบหน้าใหญ่คือเอากินเต็มที่นะครับไม่ยอมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ยอมเสียหน้า พวกซิกม่าจะเป็นพวกที่ ไม่ตามเทรนด์ คือรู้แหละว่าเทรนด์เนี้ยกำลังมามีความเข้าใจแต่แล้วไงวะกูไม่ตาม แต่อัลฟาไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเบต้าไม่รู้เรื่องแล้วไปคุยกับอัลฟาเนี่ยอัลฟาจะชอบนะเพราะอัลฟาจะเป็นคนที่ บอกให้ฟังว่าโอเคไอ้เทรนด์เนี้ยเป็นอย่างนี้นะเว้ย แต่ถ้าพูดถึงซิกม่า เบต้าคนนี้ก็จะไม่ได้เรื่องของกระแสโลกเพราะว่า ถึงแม้ว่าซิกม่ารู้แต่ซิกม่าก็จะแบบว่าโอเคมึงไปหาเองซิกม่าไม่ค่อยออกสังคม เวลาออกสังคมพวกซิกม่าก็จะเป็นพวกที่ ตอนออกสังคมอ่ะเขาจะใช้พลังงานเยอะในการที่จะต้องแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คุยอ่ะต้องคุยต้องนู่นต้องนี่ต้องไม่เป็นของตัวเองอ่ะมันใช้พลังงานเยอะแต่อัลฟาคือแบบชอบไง เวลาออกสังคมนี่คือพลังงานของกูส่วนเบต้า จะเป็นทางอัลฟามากกว่า ซิกม่า จะเป็นส่วนผสมของอัลฟากับเบต้าแปลกใจไหมไม่ต้องแปลกใจ คุณทำงานกับคนแบบไหนอยู่และอยากจะโตเป็นแบบไหนครับมันสามารถเลือกได้เบต้ามันจะเป็นได้ทั้งสองฝั่ง จะเป็นอัลฟาก็ได้หรือจะเป็นซิกม่าก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนมันก็เกิดมาเป็นอย่างนั้นโดยธรรมชาตินะครับอันนี้ก็คือ ที่มาของมันนะครับว่าความเป็นผู้นำเนี่ยแบ่งออกไปได้เป็นอัลฟาเบต้าและซิกม่าเบต้าเป็นผู้นำไหมเป็นได้ครับก็เป็นผู้นำแล้วสุดท้ายก็เป็นแบบอัลฟานะ เห็นได้ง่ายจากระบบราชการ เนี่ย นายก100 คนเนี่ยก็เนี่ยแหละเบต้าอัลฟา แต่ถ้าอยากจะแก้ปัญหาอะไรยากๆต้องซิกม่าเนี่ยคนเดียวพอจบครับผมแค่นี้แหละนะโอเครู้เรื่องอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับพูดตามเขาช่วยคนเลย คอมเมนต์ก็ได้โอเคอะไรก็ได้แสดงตัวหน่อยว่ากูชอบคลิปเนี้ย